สวัสดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พี่ซีครับ ไปซื้อของคุณสามนะครับเนาะ <laughs> ได้หยังแหน่ครับ พี่ซีมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าได้หยังแหน่ครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมช่องพ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ครับ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำพ่อใหญ่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจของพ่อใหญ่ซีนะครับเนาะ ครับ มาชมเลยครับว่าได้อหย่างแหน่นะครับเนาะ ครับ นี่พริกสด <laughs> พริกสด พริกขี้หนูบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับ หนึ่งแพ็ค สองแพ็คได้ไปเลยครับ นี่ครับ สองแพ็คนะครับเนาะ พริกขี้หนูนะครับ โลกว่าเลยครับเด้อ แพ็คหนึ่งนะครับเนาะ ก็เป็นเงินบ้านเฮา 40 50 บาท พริกแห้งครับ พริกแห้งหนึ่งถุงครับ เอาไว้ตำพริกเผ็ดนะครับเนาะ เส้นขนมจีนแห้งสองถุงครับเนาะ เส้นขนมจีนสองถุง มีหลายอย่างนะครับเด้อ นี่ก็รสดีบ้านเรานะครับเนาะ นี่ครับ ซื้อมาไว้เด้อ ทำกับข้าวในครัวเรือนนะครับเนาะ นี่ครับ ถุงละกี่บาทเนาะ นี่ไม่มีราคาเลย 15 ยูโรนะครับเนาะ นี่ครับ 15 ยูโรนะครับ บ้านเฮาก็ปาเข้าไป 300-400 500 นะครับเนาะ ถุงนึงนะครับเนาะ เงินไทยเฮานะครับเนาะ นี่ครับ กาแฟ กาแฟซองนะครับเนาะ ทางบ้านเฮาบ่ต้องซื้อกระปุกมาครับ <laughs> เปิดน้ำร้อนชงกินได้เลยครับเนาะ กาแฟซองนะครับนะ นี่ครับกาแฟ นี่ครับกาแฟของแม่บ้านนะครับเนาะ นี่เป็นกาแฟกระป๋องนะครับเนาะ เป็น ก็ซื้อมาสองกระปุกนะครับเนาะ สองกระปุกนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เส้นขนมจีนสดนะครับ อันนี้มันสดนะครับ แห้งคือกันครับ เส้นขนมจีนถุงครับเนาะ นี่ถุงเบ้อเร่อเลยพี่น้องนะครับนะ นี่ก็ต้มน้ำร้อนลวกกินได้เลยนะครับเด้อ เส้นขนมจีนนะครับเนาะ ตามที่ไปซื้อมานะครับเนาะ นี่กับกาแฟคือกันนะครับ กาแฟซองครับ ก็คือเป็นซองยาวๆ นะครับ เฮาฉีกใส่น้ำร้อนปั๊บ คือเมืองไทยเฮานะครับเนาะ กาแฟซองยี่ห้อนะครับเนาะ นี่ก็หมูหยองมาให้หลาน <laughs> นี่กุ้งใหญ่ครับ ได้กุ้งใหญ่มาสองแพ็คนะครับ นี่ครับ กุ้งใหญ่สองแพ็คเลยครับเนาะ นี่ครับ กุ้งใหญ่ เบอร์ 21 25 21 นะครับเนาะ เบอร์เพิ่นนะครับเนาะ นี่ก็แพงนะครับเด้อ 10 กว่ายูโรนะครับนะ แต่ละถุงนะครับเนาะ นี่ครับ พระเอกของงานเพิ่น อีกระปูนะครับ <laughs> นี่ครับ เพิ่นแพ็คไว้จังซี่นะครับเนาะ สองแพ็คในห้าตัวนะครับ 25 ยูโรแล้วครับเนาะ ปู นี่ครับ ปูใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> เพิ่นแพ็คไว้ดีๆ พี่น้องนะครับ จะเป็นส่วนมากเป็นของแช่แข็งนะครับเนาะ นี่ครับ ปูห้าตัว 25 ยูโรนะครับเนาะ นี่ก็ถั่วฝักยาวสองแพ็คแล้วครับเนาะ ถั่วฝักยาวครับ เด้อ ของดีในครัวเรือนครับ ชูรสนะครับเนาะ นี่ครับ ที่ได้มาแล้วครับเด้อ นี่ครับ พ่อใหญ่ซีที่ซื้อข้าวเหนียวมากินแบบนี้นะครับเนาะ ถุงละกิโลนะครับเนาะ นี่ก็ 3 โลกว่านะครับเนาะ ถุงหนึ่งนะครับเนาะ บ่ซื้อมาเป็นสอบคือเก่าแล้วครับเนาะ เพิ่นกินหลาย ซื้อมาหลายแล้วกินหลาย ซื้อมาทีละสอบครับเนาะ นี่ครับ ปูม้าหนึ่งกล่องนะครับเนาะ นี่ปูม้านะครับเด้อครับ นี่มาผัด มานึ่งผัดแซ่บๆ คือกันเด้อครับนะ ปูม้านะครับเด้อ นี่ครับ ที่ได้มาแล้วครับเนาะ ของที่ไปซื้อมาวันนี้ก็ได้ไข่มาหนึ่งแผงครับ 30 ลูกครับ ไข่หนึ่งแผงนะครับเนาะ 30 ลูก ต้นหอมบัวบ้านเฮานะครับเด้อ หอมบัวฝรั่งครับ ดู เบ้อเร่อเลยครับ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งงามนะครับเนาะ มะนาวครับ มะนาวเขียวบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับ ได้ของที่ได้มานะครับเนาะ โซนแบบของหวานนะครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ให้เบิ่งพี่น้อง ขายมันหลายอย่างนะครับเนาะ เป็นองุ่นนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นองุ่นนะครับเด้อ ครับ เป็นองุ่นนะครับเนาะ ของหวาน แม่บ้านก็ซื้อองุ่นแหล่ องุ่นเขียว นี่ก็เชอร์รี่นะครับเนาะ นี่ครับ เชอร์รี่ถุงนึงครับ เบ้อเร่อเลยครับเนาะ ถุงละกิโลนะครับเนาะ นี่อย่างละกิโลครับ เป็นเงินบ้านเฮาก็ <laughs> คิดเบิ่งเอาพี่น้อง ก็แพงอยู่นะครับเนาะ นี่ผักโซนผักชีนะครับเนาะ ผักชีงามๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ ไปซื้อของนะครับเนาะ ชีวิตในฝรั่งเศส นี่ผักชีหอมป้อมเลยครับเนาะ งามๆ พี่น้อง หอมป้อมเลยครับเนาะ นี่ก็ผักชีลาวเรานะครับเนาะ นี่ครับผักชีลาวครับ สามกำนะครับ กำละ 1 ยูโรเลยครับเด้อนี่ <laughs> กำละ 1 ยูโรแล้วครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็น เอายางมัดไว้เป็นกำเป็นกำไป นี่ครับ โซนของซื้อของขายเนาะครับเนาะ คันบ่ซื้อก็บ่ได้กินครับ อยู่ในฝรั่งเศสนะครับเนาะ ของอยู่ของกินกำลังแพงนะครับเด้อ อยู่นี่นะครับเนาะ นี่ครับ พี่ซีก็ไปซื้อมา วางแลงนี่ครับ เบิด รวมเบิดทั้งข้าวต้มขนมทั้งของหวานทั้งอย่างนี้ประมาณ ขาดอยู่ 200 บ่กี่บาทนะครับ <laughs> 200 ยูโรเนาะครับเนาะ เป็นเงินเฮาก็ 6,000 กว่าบาทนะครับเนาะ 6,000 เกือบ 7,000 บาท บาทเฮานะครับเนาะ ซื้อแต่ละงวดแต่ละงวดนะพี่น้องเด้อ กับข้าวกับน้ำ ของมันแพงเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้ครับเด้อ <laughs> ถ้ามักก็จะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ นี่ครับ คลิปพี่ซีรีวิวมาซื้อของคุณสามเพิ่งมาบ้านนะครับเนาะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าราคาของเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับ ปู หนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ปูโตเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ห้าตัว 25 ยูโรนะครับเนาะ กุ้งใหญ่สองแพ็คกับปูม้าหนึ่งกล่องนะครับเนาะ ของแช่แข็งนะครับเด้อ ทางโซนยุโรป ทางเมืองไทยก็บ่มีกินนะครับ แบบว่าสดๆ ของนะครับเนาะ บ่ทางโซนยุโรปเขาบ่แบบของสดก็มีส่วนหน่อย มีส่วนหน่อยนะพี่น้องนะครับ ผักงามๆ พี่น้องเอ้ย กินกับลาบ <laughs> งามคักงามแน่ผักนะครับเนาะ ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมช่องพ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมครับนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ซับสไครบ์ให้ กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อ ฝนก็ตกนะครับ เมื่อกี้นี่ฝนรินๆ นะครับเนาะ ทั้งแดดทั้งฝนพี่น้องเอ้ย จักจังใดพอ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่ส่งเสริมพ่อใหญ่ซีมาฮอดทุกวันนี้นะครับเนาะ พ่อใหญ่ซีก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเนาะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ส่งเสริมพี่น้อง ส่งเสริมพ่อใหญ่ซีจนมาฮอดมื้อนี้นะครับเนาะ พ่อใหญ่ซีก็กำลังไล่เหรียญอยู่นะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับเนาะ จักสิได้ยามใดนะครับเนาะ เหรียญเพิ่นก็ได้ เพิ่นว่าให้สะสม 10 เหรียญว่าซั่นว่า จักสิได้ยามใดก็ค่อยๆ ไปนะครับเนาะ ได้ยามใดก็ได้ ได้ยามใดก็สิมาประกาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จากพิมพ์ของยูทูบเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเด้อ พ่อใหญ่ซีก็สิฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ รีวิวอาหารให้เบิ่งว่า ไปซื้อของ นี่ครับ ของบ่หลายๆ เลยครับเด้อ ของส่ำนี้ครับ แพงๆ พี่น้อง เหมือนเงินเกือบ 200 ยูโรแล้วครับเนาะ นี่ ได้ส่ำนี้นะครับเนาะ ของแพงหลายครับ ค่าแรงบ่ขึ้น ของแพงนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ คลิปไปซื้อของมานะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย และคลิปต่อๆ ไปครับ เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณหลายนะครับที่แวะเข้ามารับชม นี่ครับ หลังจากพีซีเป็นล้างทำความสะอาดมานะครับเนาะ เชอร์รี่สวยๆ องุ่นนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ของหวาน เฮ้ย แพงๆ นะครับ เชอร์รี่นะครับเนาะ ช่วงมันออกมาใหม่ๆ นะครับเนาะ นี่ครับ ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะเข้ามารับชม